สวัสดีค่ะ พบกับติ๊กอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง ที เค Channel ของเรานะคะ คลิปนี้ติ๊กก็จะพูดถึง สาม วิธีง่ายๆในการหาของมงคลที่จะใช้ในพิธีลงเสาเอกนะคะ อันนี้เราพูดถึงว่าเรามีอาจารย์เจ้าพิธีแล้ว มีคนทำพิธีให้แล้ว เราติดต่อคนทำพิธีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละพิธีไม่เหมือนกัน แต่ละศาสตร์ไม่เหมือนกัน แต่ละตำราไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ฤกษ์แล้ววันเวลาที่เราจะทำพิธีลงเสาเอกนะคะ ทีนี้ของมงคลที่เราจะต้องใช้ในพิธีลงเสาเอกนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปของติ๊กที่ติ๊กเคยทำแล้วนะคะ ว่าเอ่อของมงคลที่ใช้ในพิธีลงเสาเอกมีอะไรบ้าง อันนี้คือในตำราของเรา ในศาสตร์ของเรา ในแพ็กเกจของเราที่เรามีให้ลูกค้านะคะ ว่าเรามีอะไรให้บ้างนะคะ เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ วิธีแรกที่เราจะหาของมงคล ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะต้องมีอะไรอะไรอะไรบ้าง หรือบางคนไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ ตกลงของมงคลที่ใช้ในพิธีลงเสาเอกมีอะไรบ้าง ก็เปิดหาในเน็ตนะคะ ง่ายที่สุดเปิดหาในอินเทอร์เน็ตเลย แล้วก็ร้านค้าออนไลน์ตอนนี้มีเยอะมากนะคะ มีหลากหลาย หลากหลายราคา หลากหลายแบบ หลากหลายนี่แหละค่ะ หลากหลายราคาหลายๆแบบ แล้วก็ครบหรือเปล่าไม่รู้ หรืออันนี้ทำไมราคาเท่านี้ อันนี้ทำไมราคาแพง อันนี้ทำไมราคาถูก อันนี้บางคนก็โฆษณาเออสารพัดแหละ <laughs> บางคนก็จะมีคำกล่าวให้ด้วย มีขั้นตอนให้ด้วย มีบอกให้ด้วยว่าอะไรต้องทำอะไร แต่ติ๊กมองว่าบางทีเราก็เข้าไปดูนะ แต่เรารู้สึกว่าแบบมันบางทีมันก็ไม่ครบหรอก อย่างไม้มงคลเงี้ยเขาก็ไม่ได้บอกนี่ว่าไม้มงคลต้องต้องไปทำอะไรกับไม้มงคลก่อนบ้าง ต้องต้องตอกยังไง หรือวางยังไง หรือตอกตอกไปเถอะ <laughs> บางคนก็จะก็จะแบบประมาณประมาณอย่างนี้นะคะ ก็สั่งซื้อออนไลน์ก็ก็ง่ายที่สุดนะคะ วิธีที่เราไม่รู้อะไรเลยว่าของมันต้องมีอะไรบ้าง เราก็สั่งซื้อของออนไลน์มา ทีนี้ของบางอย่างอ่ะติ๊กก็จะดูก็ดูอะค่ะว่าบางทีก็จะมีแค่ของหลักๆ หรืออาจจะไม่ได้มีครบ ไม่ได้มีครบมากมายอ่ะ อย่างติ๊กเห็นเอ่ออะไรนะธัญพืชเขาก็จะแบบถุงน้อยๆมาอะไรเงี้ย คือแบบว่าเล็กๆไม่ได้มีอะไรอะไรเยอะอ่ะ มีแบบอ่าอาจจะถั่วเขียวมาถุงนึงข้าวตอกถุงนึงงาขาวถุงนึงอะไรเงี้ยบางบางทีเราถ้าเราไปซื้อถุงถุงใหญ่ก็จะราคาสูงใช่ไหมคะเราอาจจะอ่าแบ่งมาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อ่าอย่างไม้มงคลก็จะมีอันอันใหญ่อันเล็กนะคะ จะมีอันใหญ่อันเล็กอันกลาง ก็จะมีหลายขนาดนะคะ แล้วก็เอ่อพลอยพลอยเก้าสีเนี่ยพลอยเก้าสีจะก็จะมีเล็กมีใหญ่นะคะ ก็จะมีถ้าใหญ่ก็จะใหญ่อย่างนี้เลย ถ้าอันเล็กก็จะเล็กแบบอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ที่ มีอันเล็กอันใหญ่ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ถ้าเขาขายในอินเทอร์เน็ตเขาก็จะให้อันเล็กแหละเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นอิฐ อิฐเขาก็จะเป็นอิฐแบบอิฐบางๆ อิฐเล็กๆอะ อิฐเงินทองนาค ก็จะเป็นอิฐ ก็เล็กๆนะคะ แล้วก็ เนาะ อิฐเงินทองนาค แล้วก็แผ่นทองคำเปลวที่ที่ติ๊กเห็นส่วนใหญ่ในในอินเทอร์เน็ตที่เขาขายกันอ่ะ เขาก็ มีแผ่นทองคำเปลวอยู่สามแผ่น ให้ให้ลูกค้าแค่สามแผ่น ไม่ได้ให้อะไรเยอะ แล้วก็ผ้าแพรสามสีก็จะเป็นแบบ เป็นผืนเล็กๆอ่ะ ผืนน่าจะครึ่งเดียวมั้งที่ที่เห็นเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ที่ที่เขาขายกันอ่ะ แต่ว่าก็แล้วแล้วแต่ว่า จะไปเจอราคาถูกราคาแพงด้วยมั้ง น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เพราะว่าบางคนเขาก็มองว่า เออเท่านี้ก็พอ แค่นี้ก็พอ อันนี้ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ว่าใครจะจะต้องการชุดเล็กชุดใหญ่ชุดมหามงคล ชุดมหาเศรษฐีที่เขาตั้งชื่อกัน นะคะ อันนี้คือง่ายง่ายที่สุดเลยวิธีการหาของมงคลที่ใช้ในพิธีลงเสาเอกแบบไม่รู้เรื่องเลย หรืออาจจะรู้บ้าง แต่ก็ก็ไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนยังไงก็เปิดเน็ตนะคะ ยุคนี้ง่ายสุด นะคะ วิธีที่สองก็คือไปที่ร้านสังฆภัณฑ์ ไปที่ร้านขายสังฆทานใกล้บ้าน ก็ไปถามเขาเลย หรือร้านที่คุ้นเคยกันก็ถามเขาเลยว่าเออเนี่ยจะลงเสาเอกบ้าน จะต้องใช้อะไรยังไงบ้าง นะคะ ร้านร้านสังฆภัณฑ์เนี่ยบางทีเขาก็จะจัดในตามแบบของเขาที่เขาเคยขาย นะคะ อาจจะมีเสาเอกเสาโท ไม้สองชุดผ้าขาวม้าสี่ผืนสองผืน ทุกอย่างจัดเป็นสองชุดเพื่อจะเสาเอกเสาโท <laughs> เพื่อจะเสาเอกเสาโทนะคะ ก็ก็แล้วแต่ร้านสังฆภัณฑ์นะคะ ทีนี้เอ่อเอาเป็นว่าถ้ามีอาจารย์เจ้าพิธี มีคนทำพิธีนะคะ ก็ list รายการมาเลยว่าของมงคลที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง บางคนก็จะมีธูปเทียน ธูปธูปเทียนบางทีเขาก็จะแพ็คมาแบบเล็กๆอ่ะ เทียนหนักบาทอันเล็กๆ ธูปแพ็คเล็กๆเงี้ย บางทีติ๊กก็ว่า เออเราซื้อร้านสังฆภัณฑ์อ่ะมันก็สะดวกมันก็ก็ได้ของเลยเนาะ แล้วก็เราก็จะรู้ว่าของมันเหลือใช้มันก็เก็บไว้ใช้ได้นะคะ บางทีมันไม่ต้องแบบโอ้โหมันพอดีเป๊ะ เทียนสองเล่ม ธูปห้าก้านอะไรเงี้ยมันมันพอดีเกินไป หรือธูปสิบหกดอกอะไรเงี้ยมันมันพอดีเกินไป ทองคำเปลวก็มีมาให้สามแผ่น พอมีมาให้สามแผ่นแล้วเอามาทำอะไรหน้างานบางทีมันก็ ก็ไม่รู้จะมาทำอะไรอ่ะ ยิ่งคนไม่รู้พิธีก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรอีก หรือเอามาให้เจ้าอาจารย์เจ้าพิธีเจ้าพิธีก็จะมองว่าเอามาสามแผ่นเองเหรอ อะไรเงี้ย แล้วเอามาแปะกับอะไรบางทีเขาก็จะก็ไม่รู้ว่าอ้าวมันก็ต้องมีสีผึ้ง นะคะอย่าลืมต้องมีสีผึ้งสำหรับสีผึ้งนี่คือเอาไว้แปะทองคำเปลวนะคะ ไม่ได้เอามีไว้ทำอะไร แล้วก็อาจารย์บางคนเขาก็จะมีแป้งเจิม แป้งเจิมก็คือแป้งดินสอพองนี่แหละค่ะ เป็นแป้งเจิม บางคนก็จะมีเขาจะเป็นชุดเล็กๆอะเป็นผงๆตลับเล็กๆอะอันนั้นคือติ๊กไม่ใช้เพราะว่ามันมันไม่ติด เวลาใส่น้ำไปแล้วแป้งมันเหมือนมันลอยอะใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องใส่น้ำมันจันทร์อะไรของเขาเขาจะมีส่วนผสมเขาก็จะมีชุดเล็กของเขาอะ ก็จำไม่ได้ว่าไม่กี่สิบบาทอะ อ่าอันนี้บางทีเขาก็จะจัดเป็นชุดมาให้นะคะ แล้วก็เอ่อถ้าซื้อร้านสังฆภัณฑ์ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ร้านสังฆภัณฑ์บางบางร้านเขาก็จะมีขั้นตอนมีวิธีการบอกให้ถ้าเราไม่รู้ขั้นตอนอะไรนะคะเขาก็จะมีบอกขั้นตอนขั้นตอนนี้แต่ละแต่ละความเชื่อของคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละความเชื่อของคนไม่เหมือนกันความศรัทธาของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน นะคะ ประเพณีแต่ละท้องถิ่นก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าอย่างบางคนเรา ไม่รู้เราไปถามร้านสังฆภัณฑ์ร้านสังฆภัณฑ์ร้านนี้บอกมาแบบนี้ อีกร้านนึงบอกมาแบบนี้ ทีนี้เราตกลงขั้นตอนจริงๆแล้วคือแบบไหนยังไงนะคะ ก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะ แล้วก็อาจารย์เจ้าพิธีแต่ละคนที่เขาจะบอกขั้นตอนหรือบอก อของที่ใช้ในงาน นะคะ อย่างอย่างของไหว้เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ อาจารย์บางคนมีนี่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 บางคนอ้าวบางคนอาจารย์คนนี้ไม่เห็นมีเลย เอาง่ายๆอย่างหัวหมูเป็ดไก่เนี่ยบางอาจารย์ใช้นะคะ บางอาจารย์ใช้แล้วมีเขียนด้วยนะบวกมาด้วยว่าบวกน้ำจิ้ม แต่บางอาจารย์ ใช้เหมือนกันแต่ไม่เอาน้ำจิ้มนะ <laughs> เคยเจอเหมือนกันนะคะ ก็จะมีหลากหลายตำรามากนะคะ ในการทำพิธีลงเสาเอกเนี่ยก็หลากหลายมากนะคะ แล้วก็ วิธีที่หนึ่งคือซื้อของออนไลน์ วิธีที่สองคือไปร้านสังฆภัณฑ์ถามเขาเลยบอกเขาเลยว่าต้องจัดอะไรยังไงบ้าง นะคะ ส่วนขั้นตอนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่เรื่องที่ปกปิดกันอะแต่ว่าขั้นตอนแต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็อย่างร้านขายของออนไลน์บางทีเขาก็จะมีขั้นตอนให้ใช่ไหมคะ ก็จะมีบอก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 มาว่าต้องอะไรยังไงก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็ถ้าไปร้านสังฆภัณฑ์แล้วเราไม่รู้เรื่องเราไปถามเขาเขาก็จะบอกเรามาเหมือนกันนะคะ ก็จะอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็แบบที่สามวิธีการหาของมงคลในพิธีลงเสาเอกที่ง่ายที่สุดเลย ง่ายกว่าข้อหนึ่งข้อสองเลย ก็คือข้อสามก็ติดต่อติ๊กมานะคะ ใช้บริการเรา เรามีแพ็กเกจพิธีลงเสาเอกนะคะ แล้วก็เตรียมให้ทุกสิ่งทั้งหมด ถ้าต้องการดูฤกษ์มีมีหลายงานแล้วนะคะ ที่ไปได้ฤกษ์มาแล้วปรากฏว่าพอมาเจอเราก็ปรากฏว่าให้อาจารย์เราดูฤกษ์ให้ ก็ใช้ฤกษ์ของอาจารย์เรานะคะ ดูฤกษ์ให้ส่งส่งแผนบ้านมาให้ติ๊กดูหน่อยนะคะ ส่งมาทางไลน์นะคะ ส่งแผนบ้านมาให้ดู แล้วก็เพื่อเราจะกำหนดทิศ นะคะกำหนดทิศ ทิศไหนจะเป็นเสาเอกเสาโทนะคะ แล้วก็คือเราจะมีศาสตร์มีตำราของเรานะคะ เราจะไม่ได้ว่าดูแปลนเสร็จแล้วเราจะจิ้มไปมั่วๆ ต้องเป็นตรงนี้นะ ต้องอย่างนี้นะ ไม่ใช่ เราจะต้องดูดวงดูทิศดูฤกษ์ดูหลายอย่าง นะคะ ที่ต้องดูให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ ของมงคลที่เราเตรียมให้นะคะ ติ๊กเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ของมงคลก็อย่างเมื่อกี้ที่ให้เห็นภาพไปแล้วนะคะ ว่าเราเตรียมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ แล้วก็ ของไหว้ของจัดไหว้ในพิธีนะคะ พานบายศรีข้าวสวยหมากพลูน้ำเปล่า น้ำห้าธาตุห้าสีนะคะ น้ำชาผลไม้ขนมหวานนะคะ ข้าวตอกดอกไม้เราก็จะมีให้แปดพานสิบพานเลยค่ะ เราจะไม่ใช่แบบ ดาวเรืองก็ดาวเรืองกลีบกุหลาบ อะไรเงี้ย แล้วก็ข้าวตอกพานหนึ่งถั่วงาพานหนึ่งอะไรเงี้ย คือเราไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นของติ๊กจะรวมให้ทั้งหมด แล้วเราก็จะมีคาถาของเราด้วยนะคะ มีคาถาปลุกเสกของเราด้วย แล้วก็อย่างทรายเสกทรายเสกทรายแก้วที่เราได้มาจากร้านสังฆภัณฑ์ที่เราซื้อมาแล้วนะคะ ก็ในพิธีของเราเราจะมีการ ผสม ผสม สิ่งมงคลให้กับลูกค้าของเราด้วยนะคะ นี้ทรายเสกของเราก็จะไม่เหมือนของที่อื่นนะคะ เราจะมีพิธีต่างๆให้กับลูกค้า ซึ่งเอ่อเราจะไม่ได้ไปทำพิธีหน้างาน หรือเราจะไม่ได้ต้องมาสาธยายบอกว่าเราทำอะไรอะไรให้บ้าง เพียงแต่ว่าให้รู้ว่าของที่เราให้กับลูกค้าเราเป็นของมงคลทั้งหมดนะคะ แล้วก็เราก็เลือกของที่ดี เลือกของที่ดีให้กับลูกค้าของเรานะคะ เลือกสิ่งที่ดีให้ลูกค้าเรานะคะ แล้วก็อย่างไม้มงคลเราก็ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าตอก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 หรือ ไม่ใช่ว่า จะแค่ไม้เปล่าๆไปเปื่อยๆเรามีการทำพิธีมีการลงคาถาที่ไม้มงคลก่อนแล้วก่อนที่จะไปถึงหน้างานนะคะแล้วก็จะแปะทองคำเปลวอะไรให้เรียบร้อยลงคาถาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปให้ลูกค้าแล้วก็อาจารย์ก็จะดูว่า ไม้มงคลอันไหน อันไหนด้วยนะคะชิดนิดไหน ลงไม้ที่หนึ่งไม้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าลงไม้อะไรลงทิศไหนแล้วก็ลงให้กับลูกค้า ให้ถูกต้องตามดวงของเจ้าของบ้านคนคนนั้นด้วยนะคะของเราก็จะทำให้ลูกค้าแบบละเอียดทุกอย่าง นะคะคือวิธีที่สามนี่ง่ายที่สุดเลยนะคะไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายนะคะเตรียม เต็มที่เลยก็คือเตรียมเหรียญเงินทองนาคเหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะเพื่อจะมาใส่ในหลุมลงเสาเอกเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของเรานะคะแต่ถามว่าติ๊กมีเตรียมให้ไหมติ๊กก็มีเตรียมให้ไปบ้างแล้วไปบ้างบางส่วนบางอย่างก็จะเตรียมไปให้นะคะเหรียญเงินทองนาคบางทีก็จะเป็นเหรียญจีนเหรียญจีนเงินทองนาคบางทีเราจะเตรียมไปให้นะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าจะเตรียมมาเพิ่มเองบางคนก็เตรียมมาเป็นกระบุงเลยเป็นถ้วยเลยก็มี นะคะอันนี้ก็ ในพิธีลงเสาเอกที่เราจะเตรียมให้กับลูกค้านะคะก็เป็นสามวิธีง่ายๆที่จะหาของมงคลนะคะว่าเราจะต้องหายังไงทำยังไงเตรียมยังไงนะคะอันดับแรกคือเปิดเน็ตออนไลน์อันดับที่สองร้านขายสังฆภัณฑ์อันดับที่สามคือใช้บริการของติ๊กนะคะก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะคะสามวิธีง่ายๆในการหาของมงคลทำลงเสาเอกนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ